สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อหุ้น KTC อย่างไรนะครับ ให้ได้กำไรนะ ซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายโดยใช้เครื่องมือทางการเงิน 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ MACD ตัวที่ 2 คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ADX นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าหาก 15 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราจะซื้อหุ้น KTC อย่างไรนะครับ ให้ได้กำไรนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูผล Back Test เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันทำกำไรใน 5 ปีที่ผ่านมาของ KTC กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของงบการเงินของบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในตลาดหุ้นนะครับ นั่นก็คือบัตร KTC นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปี 60 นะครับ ก็ได้กำไรไป 12.82 บาทต่อหุ้นนะครับ ในปี 61 เนี่ย 1.99 บาทต่อหุ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เขามีการแตกพานะ 10 บาทเป็น 1 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเอา 10 คูณนะครับ จริงๆ แล้วเขาก็ยังกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปี 62 เนี่ย 2 บาท 14 สตางค์ต่อหุ้น ปี 63 2 บาท 7 สตางค์ต่อหุ้น และปี 64 ไตรมาสเดียวปาไปแล้วนะครับ 63 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าการทำกำไรของเขานะครับก็โอเคนะครับ วิ่งไปทางข้างบนเหมือนกันนะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการจ่ายเงินปันผลของ KTC กันดูดีกว่านะครับ KTC เนี่ยก็มีการจ่ายเงินปันผลนะครับ ในปี 60 เนี่ย 2.15% นะครับ ปี 61 1.74% ปี 62 2.08% ปี 63 1.48 และปี 64 1.3% นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีไปกลมๆแล้วกันนะครับ ตีไปกลมๆว่าเขาจ่ายเงินปันผลประมาณ 1.5% แล้วกันนะครับ แหมเป็นครูระเบียบจริงๆนะครับ กดเกรดซะเหลือเกินนะครับครูระเบียบเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาของเขากันดูดีกว่านะครับมา นี่ก็เป็นกราฟการเคลื่อนไหวราคาของเขานะครับในช่วง 15 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งปีที่ผมทำการ back test เนี่ยก็คือปี 2564 นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะย้อนกลับไปเลยนะครับถึงปี 49 เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาของเขากันดูดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มต้นจากปี 49 เลยทีเดียวนะครับ ปี 49 เนี่ยนะจริงๆเขาก็มีการเคลื่อนไหวราคานะครับ แต่ว่าราคาณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับอดีตเนี่ยโอ้โหมันต่างกันลิบลับเลยนะครับทำให้มองเห็นมุมมองนะครับเหมือนกับเขาจะเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับ sideway มา sideway มานะจริงๆเขามีการเคลื่อนไหวราคาเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคามันเปรียบเทียบกันแล้วนะมันเลยดูเหมือน sideway นะครับ จากราคาเขาเนี่ยประมาณ2บาท50 สตางค์นะครับก็วิ่งวิ่งวนๆอยู่แถวนี้นะครับ2บาท50ถึง7บาท50 สตางค์นะครับจนถึงประมาณปี 58 นะครับแหมเขาก็มีการเปลี่ยนเลเวลนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนเลเวลนิดหน่อยนะก็ขึ้นไปนะมีแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยขึ้นไปถึง12บาท50 สตางค์นะครับเขาแตกพาตอนประมาณปี 60 จริงไหมครับประมาณกลางปี 60 ครับเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะประมาณกลางปี 60 เนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นอ่ะกราฟชันขึ้นนะครับที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับแต่มีแนวโน้มขาขึ้นเป็นอ่อนๆนะครับพอกลางปี 62 นะครับก็มีการอ่อนตัวย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับย่อตัวลงมาประมาณ 1 ปีนะครับแล้วประมาณกลางปี 63 นะครับเขาก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมานิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆของ KTC นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองแบ่งเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับขอเป็นช่วงที่ 1 เอาแบบใหญ่ๆยาวๆเลยดีกว่านะครับช่วงที่1ปี 49 นะจนถึงประมาณกลางปี 56 แล้วกันนะครับ ช่วงนี้นะครับแหมจะดูเหมือนว่ามันแบบไม่เคลื่อนไหวไปไหนแต่จริงๆแล้วเขาเคลื่อนไหวราคานะครับจาก2บาท50นะจากประมาณนั้นนะจากราคา2บาท50เนี่ยขึ้นมาถึงราคาประมาณ12บาท50 สตางค์ด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ขึ้นมาประมาณ 4-5 เท่าเหมือนกันนะครับช่วงนี้เนี่ยมีลักษณะ sideway นะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับซึ่งก็มีระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับ 11.5 ปีแล้วกันนะครับเอาเป็นกลมๆประมาณนี้เนาะโอเคนะครับในช่วงที่2นะครับช่วงที่2เนี่ยประมาณกลางปี 60 นะครับจนถึงประมาณกลางปี 63 แล้วกันนะครับกลางปี 60 ถึงกลางปี 63 นะครับช่วงนี้เนี่ยมีระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ปีด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการย่อตัวพักตัวนิดหน่อยนะครับและช่วงสุดท้ายนะครับประมาณกลางปี 63 ถึงประมาณปี 64 นะครับช่วงนี้นะครับก็จะอยู่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่เขาชันมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับช่วงนี้มีระยะเวลา 0.5 ปีแล้วกันเนาะกลางปี 63 ถึง 64 นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆของ KTC นะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหแนวโน้มของเขาเนี่ยมีแต่แนวโน้มขาขึ้นขาขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟแท่งเทียนของเขากันดูดีกว่านะครับนี่ก็เป็นลักษณะของกราฟแท่งเทียนของ KTC นะครับก็จะเห็นเขียวๆแดงๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องมือทางการเงินอะไรเลยนะครับหลายๆคนก็คงไปตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับแหมใครมีความรู้เท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปตามความรู้ที่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเราลองมาใส่เครื่องมือทางการเงินง่ายๆกันดูดีกว่าไหมครับตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องมือทางการเงิน MACD แล้วกันนะครับว่าเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไร เป็นไงครับเห็นง่ายไหมครับเนี่ย MACD พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ สัญญาณสีเขียวๆเนี่ยก็คือสัญญาณในช่วงที่เราให้ไปถือนะครับ สีแดงๆก็คือให้เราไปขายออกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะคำสั่งการซื้อขายนะครับของเครื่องมือ MACD นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาก็เกาะเทรนดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ กลายเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA กันดูดีกว่านะครับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA เนี่ยโอ้โหจะหลุดเทรนนิดหน่อยนะครับ หลุดเทรนเนี่ยแล้วให้เรากลับเข้ามาซื้อแบบนี้นะครับ เราอาจจะกลับเข้ามาซื้อแพงนะครับ ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ย EMA เนี่ยเขามีความเร็วนะครับในการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดหุ้นเกิดสัญญาณ sideway นิดหน่อยเนี่ยเขาเกิดสัญญาณขายทันทีเลยนะครับเขาซื้อเร็วขายเร็วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น ADX กันดูนะครับADX จะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับADX เนี่ยก็คล้ายๆกับ MACD เหมือนกันนะครับ เข้าเร็วออกเร็วนะครับ แต่ว่านะครับเขาจะช้ากว่านะครับเขาช้ากว่า แต่ว่าถ้าตอน sideway เนี่ย ADX เนี่ยจะมีสัญญาณซื้อขายที่บ่อยนะครับ เรียกได้ว่าสัญญาณลวงนะ สัญญาณลวงมาง่ายกว่า EMA นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยน time frame ดูดีกว่านะครับ เพราะหุ้นบางตัวบางเครื่องมือนี้นะครับ แหมเขาก็ไม่ถูกจริตนะครับกับ time frame day เท่าไหร่นะ บางตัวบางหุ้นเนี่ยเขาถูกจริตกับ time frame week นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใน time frame week นะครับว่า KTC เนี่ย time frame week จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณการซื้อขายของ ADX นะครับ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะได้กำไรดีเลยทีเดียว ช่วงขาลงก็ไม่ให้เราไปถือ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องมือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA กันดูดีกว่านะครับEMA เนี่ย time frame week เนี่ยน่าจะได้กำไรดีนะครับ ตอนที่เขาขึ้นเนี่ยเข้าเร็วออกเร็วนะครับ อย่างนี้ได้กำไรใหญ่นะครับ ได้กำไรใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู MACD กันดูดีกว่านะครับ MACD จะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับMACD นะครับMACD เนี่ยเขาค่อนข้างช้านะครับ เขาเข้าช้าออกช้าอย่างนี้นะครับกำไรอาจจะหายได้บางส่วนนะครับ แต่ว่าเขาเกาะเทรนได้ดีนะครับ โอเคนะครับ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยก็คงดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตารางการเปรียบเทียบการลงทุนของ KTC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนครั้งในการซื้อขายกันก่อนนะครับสำหรับหุ้น KTC นะครับ MACD เนี่ยก็ให้สัญญาณการซื้อขายที่บ่อยที่สุดนะครับ 126 ครั้งกำไร 54 ครั้งขาดทุน 72 ครั้งนะครับ อัตราส่วนการทำกำไรต่อขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1.5 นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าไม่มากไม่มายอะไรนะครับ ถือว่ายอมรับได้นะครับ ส่วน ADX เนี่ย 114 ครั้งนะครับ ได้กำไร 37 ครั้งขาดทุน 77 ครั้งครับ อัตราส่วนการทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับ หมายความว่านะครับเราซื้อ 3 ครั้งนะ เราจะได้กำไร 1 ครั้ง แล้วก็ขาดทุนไป 2 ครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้กับการขาดทุนนานพอสมควรครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับอันนี้ 1 ต่อ 1 นะครับ MACD ใน Time Frame Week 1 ต่อ 1 EMA ใน Time Frame Day นะครับก็ประมาณ 1 ต่อ 1.5 นะครับ EMA ใน Time Frame Week เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับ ได้กำไรนะครับ2ต่อ 1 นะครับ ส่วน ADX นะครับก็ประมาณ 1 ต่อ 1.5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการทำกำไรกันดูดีกว่านะครับสำหรับอันดับ1นะครับก็คือ ADX ใน Time Frame Day นะครับโอ้โห ซื้อขายบ่อยครั้งนะครับแล้วก็อัตราการทำกำไรเนี่ย1ต่อ2นะครับขาดทุนเนี่ยบ่อยเลยทีเดียวนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยให้ผลกำไรที่สูงที่สุดนะครับ 34% นะครับทิ้งห่างอันดับ2เนี่ย 4% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมคิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราเอากำไรเนี่ยไปลงทุนเพิ่มนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรคิดแบบดอกเบี้ยทบต้นเนาะสำหรับอันดับบ๊วยที่สุดนะครับบ๊วยที่สุดก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับให้ไป 25.24% นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับโอเคนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟเปรียบเทียบนะครับช่วงที่มีเงินต่ำสุดและสูงที่สุดนะครับเพื่อดูว่าเครื่องมือตัวไหนเนี่ยมีความเสี่ยงมากนะครับมีความเสี่ยงสูงๆนะครับจะเห็นได้ว่าถือยาว 15 ปีเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับจะทำให้เงินในพอร์ตของเรานะครับถ้าลงทุน1ล้านบาทเนี่ยจะทำให้เหลือประมาณ 300,000 บาทเลยนะครับบางช่วงนะดังนั้นเนี่ยบางช่วงเราอาจจะเห็นผลขาดทุนถึง 70% เลยทีเดียวนะครับ 70% เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือรองลงมานะครับก็คือ MACD ใน Time Frame Day กับ EMA ใน Time Frame Week นะครับมีความเสี่ยงใกล้เคียงกันนะครับประมาณ 35% นะครับถึง 25% นะครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงที่สูงนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนี้นะครับก็อยู่ในความเสี่ยงที่ประมาณ 10% นะครับ 0% ถึง 10% นะครับ10% นะก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงต่ำๆก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการทำกำไรของเขากันดูดีกว่านะครับ หลายๆคนอยากรู้แล้วละสิว่าตัวไหนจะให้กำไรดีที่สุดนะครับเครื่องมือที่ให้กำไรดีที่สุดก็คือ ADX ใน Time Frame Day นะครับโอ้โหให้ไปถึง82ล้านเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเกิดเศรษฐีเลยนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยสามารถพลิกชีวิตได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับ KEC เลยนะครับพลิกชีวิตพลิกพอร์ตของเราได้เลยนะรวยเป็นเศรษฐีเกือบ100ล้านได้เลยนะครับสำหรับ ADX ใน Time Frame Day เนี่ยให้ไป82ล้านนะครับอันดับ2เนี่ยก็คือ MACD ใน Time Frame Week 54ล้านนะครับโอ้โห ถอย Lamborghini แล้วเงินยังเหลือนะครับ52ล้านนะครับบ๊วยที่สุดนะครับบ๊วยที่สุดก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับ ก็ไม่ห่างกับถือยาวๆ15 ปีเท่าไหร่นะครับก็ให้ไปประมาณ 28-29 ล้านนะครับโอ้โหจำนวนนี้ก็เรียกได้ว่ารวยเลยทีเดียวนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับแหมก็ยังไม่รวมเงินปันผลนะครับเมื่อกี้เราตีเงินปันผลให้ไปประมาณ 1.5% ใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่รวมเงินปันผลนะครับถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยเราคงมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่จริงไหมครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะหารเฉลี่ยกำไรทั้งหมดนะครับเหมือนกับว่าเราปลูกต้นไม้นะครับแล้วในปีที่15เนี่ยเราก็ตัดเขานะครับแล้วเราก็เอากำไรเนี่ยมาเฉลี่ยต่อปีนะว่าแต่ละปีเนี่ยจะให้ผลตอบแทนไปประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปหารเฉลี่ย15 ปีแล้วนะโอเคนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ADX นะครับแหมจะให้ผลตอบแทนนะครับปีละ 5,470,000 กว่าบาทนะครับนี่ยังไม่รวมเงินปันผลนะครับถ้ารวมเงินปันผลเนี่ยอีก 1.5% ใช่ไหมครับ 1.5% เนี่ยก็ประมาณ 15,000 บาทนะครับโอ้โหมันจะคิดประติ๋วไปเลยนะครับ 15,000 บาทนะครับเท่ากับว่านะครับเขาจะให้ผลตอบแทนนะตีกลมๆเลยนะครับประมาณ5ล้านนะครับ500,000 บาทแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับโอ้โห5ล้าน5แสนบาทเท่ากับ 550% เลยทีเดียวนะครับโอ้โหมันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผลตอบแทน 550% ต่อปีนะครับทุกปีติดกัน 15 ปีนะครับถือว่าเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับโอ้พลิกชีวิตเลยนะครับพลิกชีวิตเลยถอยเบนซ์ปีละคันเลยนะครับสำหรับเครื่องมือ EMA ใน Time Frame Week นะครับเราลองมาดูบ๊วยที่สุดกันดูดีกว่านะครับ 1,883,000 บาทนะครับบวกเงินปันผลประมาณ 15,000 บาทเท่ากับให้ผลตอบแทนประมาณ 1,900,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะตีกลมๆเอาไว้ตีกลมๆเอาไว้นะครับประมาณ 1,900,000 กว่าบาทก็ประมาณ 190% นะครับโอ้โห 190% นี้เยอะมากๆเลยนะครับ 190% นะนั่นก็คือแต่ละปีนะครับมีผลตอบแทนเนี่ยโอ้โห1,900,000 กว่าบาทนะครับถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวเนาะแม้ว่าจะเป็นบ๊วยก็ตามนะครับโอเคนะครับจะเห็นได้ว่านะครับแหมทุกเครื่องมือนะครับทุกกลยุทธ์เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ KTC เนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นถูกตัวนี้นะครับแหมหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะสามารถพลิกชีวิตของเราได้เลยทีเดียวนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเขาจับมือนะกับเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับกับ time frame ที่เหมาะสมนะครับโอ้โหคราวนี้นะครับเกิดเศรษฐีหน้าใหม่ได้เลยนะครับพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยโหก็จะติดจรวดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีหุ้น2ตัวแล้วนะครับที่ทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ KTC กับ KEC นะครับก็ลองไปหาดูนะครับ หุ้นที่มีการพลิกชีวิตของเรานี้นะครับแหมถ้าเกิดเรามีสัก 3-4 ตัวนี้นะครับโอ้โหเป็นเศรษฐีเลยนะครับแต่ละตัวถ้าเกิดเราไม่ลงทุนล้านหนึ่งนะครับเราอาจจะลงทุน100,000อย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ลองกระจายนะครับกระจายการลงทุนนะไปหุ้นหลายๆตัวนะครับเผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอหุ้นพลิกชีวิตหลายๆตัวกันบ้างนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยจะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับแต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขายหรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขายแต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยขาดทุนนะครับหากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อ สัญญาณขายนะครับ ผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับ และข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับ ให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต และได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ